วันนี้พระอาจารย์ก็ได้มาสันเข้าสันเพน เยอะเฮือนพระออกไม่ออกเนาะก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับครอบครัว พระพุทธเจ้ายังบอกว่าสมณะชีพราหมณ์เข้าบ้านก็ถือว่า เป็นบุญเป็นกุศล แต่ทั้งนั้นทั้งนี้อยากให้เกิดบุญให้เกิดกุศลก็คือมีการสวดมนต์รักษาศีลฟังธรรมะเทศนา ได้เจริญภาวนารู้จักหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าเพิ่นสอนว่าอัตหิอัตโนนาโถตนและเป็นที่พึ่งของตนบุคคลใดเล่าจะเป็นที่พึ่งของเฮาได้ถ้าเฮาฝึกตัวเองมาดีแล้วเออตัวเองมีศีลมีธรรมเชื่อมั่นในคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างที่เพิ่นบอกนั่นแหละให้พึ่งพาตนเอง เอ่อผู้อื่นอาจจะพึ่งพาได้ชั่วคราวแต่ถ้าตัวเฮาพึ่งตัวเฮาเนี่ยมันจะพึ่งพาได้ตลอดไป อย่างครูบาอาจารย์เพิ่นได้สั่งสอนได้เทศธรรมศนา ให้ยืนด้วยลำแข้งตัวเอง เออคนอื่นนั้นอาจจะ พึ่งพาได้นิดได้หน่อย แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็คือตัวของเฮานี่แหละตัวเฮาเข้มแข็งตัวของเฮาเชื่อมั่นในตัวของเฮาเฮาเฮ็ดเฮาทำ อืมมันถึงจะได้เจริญรุ่งเรืองมันถึงจะได้เงินได้ทองมันถึงจะประสบผลสำเร็จ คนอื่นเขาก็มีแต่สีแนะแนวทางเออคนอื่นเขาก็มีแต่แค่บอกว่าเออเฮ็ดจังสันจังสีแต่ทางนั้นทางนี้ก็คืออยู่ที่ตัวเฮานี่แหละเฮาลงมือเฮ็ดเฮาลงมือทำมันก็จะประสบผลสำเร็จเออแต่ทางนั้นทางนี้นะพระพุทธเจ้ายังบอกว่า ถ้าเฮาพึ่งพาตัวเองแล้วประสบผลสำเร็จในการเงินการงานแล้วสิ่งที่เฮาลืมบ่ได้ก็คือหนึ่ง ดูแลพ่อแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ สอง สมณะชีพราหมณ์สามหมู่เพื่อนหมู่คณะเออแล้วก็การเฮ็ดบุญให้ทานอย่างมื้อนี้แหละแม่ออกเออแม่ออกพ่อออกก็มาเฮ็ดบุญให้ทานเออสวดมนต์ภาวนาฟังธรรมะมาเทศนารักษาศีลก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลให้กับครอบครัวหลายคนที่ ประสบผลสำเร็จในธุรกิจการงานหลายคนก็ล้มเหลวในธุรกิจการงานแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ถ้าประสบผลสำเร็จก็ถือว่า เป็นบทเรียนถ้าล้มเหลวก็ถือว่าเป็นบทเรียน เออเพราะว่าอย่างบ่มีผู้ใดดอกที่ว่าจะประสบผลสำเร็จทุกอย่างมันมีล้มมีลุกเวลาล้มต้องลุกเวลาทุกข์ต้องสู้เอออยู่ให้เป็นเย็นให้พอแล้วเราจะมีความสุขเพราะฉะนั้นมื้อนี้ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับครอบครัวของแม่ออกเด้อที่ได้นิมนต์พระแม่ครูบาอาจารย์มาสวดมนต์ภาวนามาสั่นเพลก็นับแต่นี้เป็นต้นไปขอให้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายมีความสุขกายสบายใจ ให้มีโชคมีลาภสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงบ่เจ็บบ่จน มีเงินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบุญบารมีให้เป็นเศรษฐีใจบุญ ให้เป็นนายทุนใจดีขอให้เฮือนนี้เป็นเฮือนคำเฮือนคืนเฮือนร่ำเฮือนรวยปรารถนาสิ่งใดที่พอออกไม่ออกปรารถนาก็ขอให้ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานขอให้เงินไหลนองทองไหลมาทำมาค้าขายกิจการงานรุ่งเรืองรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปหมดทุกคนด้วยเถิด